เป้าหมายปลายทางเดียวกัน แต่วิธีการเดินทางต่างกัน เน้นนะครับ เครื่องทอถุงมือมือสอง เหมาะแค่กับบางคน ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ หลายคนที่ล้มเหลวส่วนมากเริ่มจากเงินก้อนน้อย ที่คิดว่าเจ็บแค่นี้ดีกว่าเจ็บเยอะ แต่แค่คิดจะล้มแต่แรกก็ผิดแล้วนะครับ หากคิดจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ย ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรนะครับ ความคิดหลังจากที่ได้ลงมือทำธุรกิจแล้วเนี่ย ต้องสำเร็จเท่านั้นนะครับ แม้จะเจออุปสรรคมากแค่ไหน เราก็ต้องหาทางออก หรือทางแก้ปัญหาและไปต่อให้ได้นะครับ จริงอยู่นะครับสำหรับธุรกิจทอถุงมือเนี่ย การเริ่มจากเครื่องมือสองเนี่ย เหมือนจะเป็นทางสว่างนะครับสำหรับการลองผิดลองถูก แต่ปัญหามันเยอะแยะมากมายจริงๆ ทางเราเนี่ยจึงไม่ค่อยแนะนำกับลูกค้าใหม่นะครับ ซึ่งมีลูกค้าใหม่หลายคน อยากจะเริ่มกับเครื่องทอมือสองนะครับ เราก็ไม่ค่อยเชียร์นะครับ เพราะว่าปัญหามันเยอะและลูกค้าจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่วันนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าท่านนี้เนี่ยพี่โต้ง ลูกค้าจากย่านสมุทรปราการนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยแกก็ทำโรงงานผลิตแมสอยู่แล้วนะครับ ก็มาสายอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มารับเครื่องทอถุงมือมือสอง Jomda นะครับจำนวน 15 เครื่องนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยทางเราเนี่ย Chenasupply เนี่ยเราจะไม่ขายเครื่องมือสองให้กับลูกค้าป้ายแดง แต่ลูกค้าท่านนี้ก็มาสายเครื่องมือสองอยู่แล้วเนี่ยครับ แกก็ได้เครื่องมือสองจากที่อื่นมาอยู่แล้ว แล้วแกก็เจอปัญหาอยู่แล้วครับ ก็เข้าใจปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาอยู่นะครับ ทางเราก็ support เรื่องอะไหล่ ให้แกอยู่นะครับ วันนี้แกก็เลยมาจุ่มเพิ่ม <laughs> เครื่องทออีก 15 ตัว เรียกจุ่มเหมือนลาบูบูเลยนะครับ ก็ยังไงก็ทาง Chenasupply เนี่ยขออวยพรให้ทางลูกค้าเนี่ย เดินในสายธุรกิจทอถุงมือเนี่ยแบบอย่างราบรื่นนะครับ ประสบความสำเร็จ ตลาดเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับกระบวนการผลิตที่อาจจะเจอปัญหา แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกิ้งกังหากันได้นะครับ ทาง Chenasupply เราเนี่ยก็ support อยู่แล้ว โดยเฉพาะเครื่อง Jomda เนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วง ทั้งเรื่อง technical แล้วก็เรื่อง after sale service เรื่อง spare part เนี่ย เรามีรองรับเต็มรูปแบบนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทอถุงมือกับ Chenasupply นะครับทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของลูกค้าใหม่ ที่ยังไม่มีตลาด สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการ ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ